สวัสดีค่ะ คลิปที่สองนะคะ แรนดอมวันนี้ในหัวข้อ ทำไมเขาถึงหายไปนะคะส่องจิตส่องใจเขาดูหน่อยนะคะ แรนดอมนะ ไม่สามารถตรงกับใครได้เหมือนเดิมนะคะ เพราะฉะนั้นฟังเพื่อความบันเทิงก็ได้นะคะ ไม่ต้องอินมากนะ ไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะคะ ลองดูนะว่า <coughs> คนที่มีประเด็นกับคุณเนี่ยทำไมเขาถึงหายไปนะคะ ลองดู ทำไมเขาถึงหายไป จะหายไปกี่วันกี่เดือนก็ได้นะคะ แต่เป็นปีไม่น่าจะนั้นแล้วล่ะนะคะ อย่าให้เกิน อย่าให้เกินห้าเดือนหกเดือนเจ็ดเดือนขึ้นไปเขาน่าจะไปจริงนะคะ ไปจริง ห้าหกเดือนนี้ก็ เป็นลางแล้วนะคะ อ่ะ ลองดูนะ หนึ่งถ้วย เหมือนเขาไปเริ่มต้นเหรอ สานสัมพันธ์ judgment อืม โอ้ ไปเปย์ใครอยู่เนาะนะคะ อืม คนมีประเด็น โอเค คนมีประเด็นนะคะ เขาหายไปเพราะอะไร หายไปเพราะไปเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่กับ กับพลังงานใหม่ๆ คนใหม่ๆนะคะ อืม ไพ่ขึ้นมาชัดเจนเนาะ เขาอาจจะ เขาไปเพราะว่าคนนั้นอาจจะให้ผลประโยชน์ทางการเงินกับเขา เนาะ ต้องอ่านอย่างนี้เพราะว่ามันไพ่ judgment ขึ้นมา หกเหรียญ คนคนนี้อาจจะ อาจจะมองคนที่โปรไฟล์หรือมองคนที่ฐานะเนาะ เป็นไปได้ หรือตัวเขาเองนั่นแหละไปเปย์คนอื่นได้หมด ห้าเหรียญนี่ไง เพราะว่าเขามีปัญหาด้านการเงินนะคะ เขาก็เลยอยากได้คนที่มาแบบมา support เขา มา support เขาเลยล่ะ อยากได้คนที่มา support เขานะคะ ห้าเหรียญมีปัญหาด้านการเงิน เขาอาจจะเป็นทำงานอิสระเนาะฟรีแลนซ์อะไรพวกนี้ แล้วก็ขาดสภาพคล่องทางด้านการเงินอย่างหนัก หรือความสัมพันธ์ที่เขาไปเจออาจจะไม่ได้เติมเต็มเขาเท่าไหร่ สามไม้ เขาอาจจะเป็นเจ้าของกิจการเนาะ ไปลงทุนทำธุรกิจก็ได้นะ The Fool ตรงนี้อาจจะเป็นการที่ว่าเขาหายไปเพราะว่าเขาไปลงทุนทำธุรกิจใหม่ๆนะคะ เริ่มต้นธุรกิจใหม่ก็ได้เกี่ยวกับการเงินนะคะ เนี่ยด้านการเงิน การลงทุน การเทรด ที่เกี่ยวกับต้องเกี่ยวกับการเงินอะได้หมดเลย อาจจะไม่ใช่เรื่องผู้หญิงนะ น่าจะเป็นการลงทุนเรื่องราวส่วนตัวเขานี่ไง The Sun อืม นะครับ เจ้าของกิจการเนาะ สี่ไม้อืม คนคนนี้แต่งงานแล้วไหมหรือไม่ก็ไปอยู่กับครอบครัวเขา ครอบครัวเขามีความมั่นคงเนาะโอ้สิบเหรียญ หายไปอยู่กับครอบครัว อืม The Star หน้าตาดีโดดเด่นมีชื่อเสียง อืมก็เขาบล็อกคุณเขาเป็นคนแต่เขาเป็นคนบล็อกคุณเอง คนคนนี้นะคะถ้าเกิดไม่ใช่อาจจะไม่ใช่พลังงานของคุณนะข้ามไปเลยไม่ต้องฟังนะคะ อ่าเนี่ย สองดาบเขาเป็นคนตัดสินใจบล็อกคุณเองนี่คนคนนี้นะคะอาจจะเป็นชาว ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกราศีเมษเจ้าของกิจการคนต่างชาติ ต่างที่ต่างถิ่นคนแดนไกลนะคนมีชื่อเสียง เออหรือไม่ก็เขาถ้าเขาโสดเขาก็กลับไปอยู่กับครอบครัวนะคะ เขาอาจจะ เออมีปัญหาด้านการเงินด้วยนะคะ ทัวครับแต่เขารักเรานะ จริงๆแล้วเขารักคุณนะคะเขายังรักคุณอยู่แต่เขาจำเป็นจะต้องทำแบบนั้นเพราะว่าเขา เขาไม่สามารถแบบ คือเขามีปัญหาน่ะอืมเกี่ยวกับการเงินชัดเจนนะ ครอบครัวเขาน่าจะมีปัญหาเศรษฐกิจการเงิน แต่เขาอยากบอกคุณถ้าเขาบอกได้เขายังรักคุณเหมือนเดิม เขาไม่ได้สนใจตัวเลือกที่เข้ามาเลยนะ เจ็ดถ้วยนะคะเจ็ดถ้วยสองถ้วยสองถ้วยใจยังอยู่ที่คุณ แต่เขาก็ไม่รู้คุณอาจจะไม่เข้าใจ อืมเขาเป็นคนมีเซนส์นะ หรือตัวคุณเป็นคนมีเซนส์มีเสน่ห์ ถามว่าอันนี้เขาหายไปทำไมหายไปทำเงิน หายไปทำงานหายหาหายไปหาเงินโอ้ย แปดเหรียญ Wheel of Fortune เขาอยากมีเงินเยอะๆในอนาคตเขาอยากมีความมั่นคง เขาอยากให้ครอบครัวเขาเขาอยากมีชื่อเสียงเขาอยากมีเงิน นะประเด็น เรื่องราวสอบกันได้เขาทำงานหนักนะ มีภาระต้องรับผิดชอบเยอะ แต่เงินเขาอาจจะไม่ได้ เยอะเหมือนภาระ ใช่ ชีวิตเขามีการเปลี่ยนแปลงอารมณ์เขาหรือว่าชีวิตเขานั่นแหละ เขามีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงเรื่องการงาน เขาเป็นคนนิ่งๆนะเขาเจ็บเหมือนกัน เขาไม่ได้อยากทำแบบนั้นหรอก ทำแล้วแต่เขาก็ ก้าวดาบเขาเครียดนะ กลางคืนเขาอาจจะนอนไม่หลับอาจจะเป็นโรคเครียดก้าวดาบ อืม เป็นธาตุน้ำธาตุดิน ราศีเมษธาตุไฟ สิบไม้เขาโลกส่วนตัวสูง โลกส่วนตัวสูงมากอ่ะ ตีได้ อืม เขารักคุณแต่ว่า เขาให้ให้สิ่งที่คุณต้องการไม่ได้เดอะมูนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนหรือเปล่า นะคะคนคนนี้อาจจะแต่งงานแล้วมีครอบครัวแล้วหรือเปล่า นะคะให้ความสัมพันธ์แบบ ไม่ชัดเจนกับเรา เรื่องราวสอบมันได้แต่ถ้าไม่ใช่ก็คือเขาก็ไม่ได้มีใคร เขารักคุณแต่ว่าเขาเหมือนมีปัญหาในครอบครัวนะ เขาต้องไปจัดการ ก่อน โดยการที่ต้องปล่อยคุณ ต้องเบรกความสัมพันธ์ก่อน แต่พลังงานแบบว่าเหมือนเหมือนเหมือนเขาแต่งงานแล้วมีครอบครัวแล้วนี่เด่นเนาะ อืมแต่มันก็ไม่มีสามถ้วยอะไรนะมันมีสี่ไม้สิบสิบเหรียญ ก็ไม่แน่นะอืม อ่าดูซิว่าพลังงานถามว่าทำไมเขาถึงเงียบไปก็เขากลับไปอยู่ครอบครัวแล้วก็มีปัญหาด้านการเงิน แล้วก็ตัวเขาถามว่าเขาเจ็บไหมเจ็บ บล็อกคุณไปเขาก็เจ็บสองถ้วย แต่เขามีหน้าที่ภาระอะไรมากมายที่ต้องทำคนคนนี้อาจจะเป็นเจ้าของกิจการเอาเงินไปลงทุนในกิจการแล้วเขาก็ต้องการแบบ ต่อยอดธุรกิจเขาโน่นนั่นนี่ว่าไปอาจจะขาดสภาพคล่องหรือเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นอารมณ์ของเขาขึ้นลงก็ได้นะ แล้วเขามีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลง ที่อยู่อาศัยการงานโยกย้ายเดินทางอย่างเงี้ยได้ The World เนี่ยแต่เขามีความโชคดีทางด้านเขาเป็นคนที่โชคดีทางเรื่องของการงานนะ เออ การงานของเขาอ่ะเขาเป็นคนเก่งอ่ะทำงานเก่ง Emperor Wheel of Fortune The World โชคเข้าข้างเนาะ เออ แต่ความรักอาจจะแบบเจ็บปวดเนาะ พูดไม่ได้คือต้องทำงาน แล้วความรักก็ต้องเหมือนกับ อืม เหมือนต้องปล่อยไปก่อนต้องเบรกไปก่อน ถ้าโสดถ้าคุณสองคนต่างคนต่างรักกัน ทำไมเขาถึงหายไปก็เพราะเรื่องนี้แหละ เหมือนครอบครัวเขาไม่เห็นด้วยหรือเปล่า ถ้ากรณีเขาโสดนะ เห็นไหม เซลล์เขาบอกให้คุณกลับมารักตัวเองนะ อืมดีไซน์ ดีไซน์ Don't be To fly solo คุณเลยต้องอยู่คนเดียว คุณเลยต้องทำคนเดียว คุณเลยต้องเดินทางคนเดียว เหลือตัวคนเดียว แต่เขาบอกว่าเหมือนจักรวาลกำลังจะบอกคุณว่าแบบ ไม่ต้องกลัวนะ เหมือนกับเขาต้องการให้คุณทำอะไรบางอย่างนะ แปลกๆ มีความรู้สึกว่าจักรวาลเป็นคนเหวี่ยงคนคนนี้ออกไปเองอะ